ฮะ ไม่กลัว มันเป็นถ้ำศิลป์ลูก
โซนนี้เป็นโซนปีศาจหมดเลย
เปิดแฟลชหนูไง
เสียงน่ากลัวมากทุกคน
เฮ้ย
ปลาหมึกยักษ์
เอากันได้ก่อนมาลูก ไปเร็วไปเร็วรีบเดินเร็ว ไปค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราจะเข้าไปด้านในนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าถ้ำศิลป์นะคะ ของที่วัดร่องขุ่นนะคะ ทุกคน เราซื้อน้ำซื้ออะไรกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาทางด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ มาแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ ทุกคน โอ้ ข้างในมันจะเป็นประมาณนี้ สวย เออ พี่เกลดูดิพี่เกล นี่เป็นปลาแบบนี้ด้วยอ่ะ
เขาจำลองเหมือนเป็นถ้ำที่อยู่ในน้ำไงใต้น้ำ
อ๋อ ถ้ำอยู่ใต้น้ำ ใช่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  ฮะ ไม่กลัว มันเป็นถ้ำศิลป์ลูก พี่ใหม่กับพี่หยกไปทางด้านในแล้วนะคะ
มาไลฟ์ในเพจ
ไม่อยู่ไหนเนี่ย
กลัว
ไปเดินนำหน้า
ไม่พูดเลย
โอ้โห เอาแล้วเฮ้ยอันนี้ไงที่เขาบอกเฮ้ยไม่ดูด้านบนดิ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ เอาแล้ว ไม่มันคือศิลปะใหม่คิดว่ามันเป็นศิลปะ ไงโควิดสิบเก้าเนี่ย โอ้สวย
เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดทำไม
มีเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วทุกคน
เพลงมาแล้วเพลงเพลงหลอนเพลงหลอน
เพลงร้อนอุ้ยนี่
ป่ะป่ะเราเดินไปเลย
ลูกเปิดแฟลชได้ไหมมันมืด
อุ้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไลฟ์สดอยู่
ปีศาจพี่เกลโซนนี้เป็นโซนปีศาจหมดเลย
เปิดแฟลชหนูไง
เสียงน่ากลัวมากทุกคน
เฮ้ยเราอยู่โซนนี้พอดีเลยอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวแกล้งน้อง เออ
ดีไซน์พามานั่งกดอ้าว
ดีไซน์ดีไซน์ดูด้านบนดีไซน์ดูด้านบน
ว่ามันจะไลฟ์ได้ไอ้นี่ได้ไงกับกล้อง
นั่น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  เกลเกลดูด้านบนเงิน เกลลี่เกลลี่เกลลี่ลองดูด้านบนนู้น
ไปเร็วไปเร็วรีบเดินเร็ว
โดนทุกคนอ่ะ
เอากันได้ก่อนมาลูก ไปเร็วไปเร็วรีบเดินเร็ว
โดนทุกคนอ่ะ
เฮ้ยแม่เข้าใจผิดแม่แม่คิดว่าแบบถ้ำศิลป์มันจะเป็นถ้ำแบบ แบบมีแต่พระอะไรประมาณนี้ทุกคน
นี่ไงถ้าด้านหน้านี่เห็นอยู่ ไปเลยดีไซน์เกลลี่ไปเลย
กะโหลกคนหัวคน
โอ้ อันนี้เราเจอกับนี่เป็นหุ่นปั้นหุ่นอะไร
วันนี้นะดีไซน์กับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ปีศาจอะไรนะปีศาจที่เขามีแบบมีงูอยู่บน
เกลลี่นะมาที่เรานะ
เออ
หัวอ่ะ
มาที่วัดถ้ำไอ้
เออเออ
โอ้
วัด
ทุกคนดูดิมันมีแต่แบบเนี้ย
ไอ้ถ้ำสิงห์ วัดร่องขุ่นนะ
อุ้ยดูดิ
โอ้ เฮ้ยพี่โอ๊ค <laughs>
หลอนไหม
ไปไปไปหลอนนะหลอนนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นประมาณนี้อยากออกไปแล้วลูกป่ะป่ะงั้นเรารีบๆเดินดีกว่าเนาะป่ะ
แกหลอนมาก
นี่ไงนี่ปีศาจแบบนี้เลยทุกคน ไปดีกว่า ทางมันจะแคบมากบรรยากาศมันแบบเออ
โอเค วังเวงเหรอ
วังเวงวังเวงอุ้ยนี่ไงเราเจอกับพระพุทธรูป นี่นะคะ นี่นะคะเราเจอกับพระพุทธรูป สวยงามมาก อ่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางออกแล้วนะคะโอ้นี่มันแจ้งสามารถถ่ายรูปได้ พี่เกถ่ายรูปไหม
ไม่ไม่ไปไหนไม่เฮ้ยชมกับศิลปะก่อนด้านในเย็น ดื่มด่ำกับศิลปะให้อิ่มเอมก่อนเรามาครั้งเดียวนะไม่ ยังไง ยังไงใหม่กลัวตอนเนี้ย
ว่าทำไมอ่ะ
<laughs> เนี่ยทำไมเกลยังไม่กลัวเลยเนี่ยใหม่กลัวเนี่ย
นี่มาแล้วทุกคน ออกมาแล้ว
เมื่อกี้เกลกรีดนะ
เออเมื่อกี้เกียวกี้ใช่ไหมลูกตกใจอ่ะลูก
จะตกใจ
อันนี้เรามาแบบตอนอ่ามีไฟแล้วนะคะโซนนี้จะไม่น่ากลัวนะคะ มาเรียบร้อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศเกลลี่เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างลูก
กลัวแล้วก็สนุกด้วย
โอ้กลัวแล้วก็สนุกใช่ไหมไป ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะคือแบบข้างในบรรยากาศน่ากลัวเนอะลูกเนาะโอ้ตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาน้องธรรมาอยู่ตรงนู้นธรรมากับพ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่
ไป
เป็นไรเนี่ยใหม่เป็นไรเนี่ยเอา เอาทุกคนก็ตอนนี้ใหม่ก็เป็นไรไม่รู้นะครับอืม สงสัยงอนแหละเออเจอผีไปอืม ใหม่
I thought you gonna later. Maybe not today.
ตอนนี้เราเข้ามาในห้องของเราแล้วนะคะ
เตียงคู่
เดี๋ยวเราแยกได้ครับ
อ๋อแยกได้แยกได้
แต่วันนี้คนที่จะนอนตรงนี้
โอ้จะนอนตรงนี้เหรอคะ
ใช่ให้พ่อกับแม่สวีท
โอ้มีกุ้งมีเตียงนี้ด้วย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมเดอะริเวอรี่บายกะตะธานี
เย้
และเมื่อเรามาถึงโรงแรมก็จะมีพี่ๆเอารถมารับเราแบบนี้นะคะ ขึ้นไปทางด้านบนของโรงแรมนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้เราจะเปิดเข้าห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ธันวากับพ่อแบงค์อยู่ข้างในห้องแล้ว ไปเลยไหนดูซิห้องเป็นยังไงเนี่ย เฮ้
สองชั้น
ยนี่เลย โอ้โห โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในห้องของเราแล้วนะคะอ่าห้องนี้เป็นห้องใหญ่สุดเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวีอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วโซนนี้ก็จะเป็นเตียงสองชั้
เตียงของเกลลี่เองวันนี้เกลลี่จะนอนตรงนี้
น โอ้จะนอนตรงนี้เหรอคะ
ใช่ให้พ่อกับแม่สวีท
<laughs> ทำมาขึ้นไปแล้วทำมาขึ้นไปแล้วนะคะ อ่ะพี่เกียวพามาดูห้องน้ำหน่อยลูกห้องน้ำในโรงแรมนี้คือบอกว่าสะอาดมากๆห้องน้ำในฝัน
ได้ค่ะ ห้องน้ำในฝันเลยอยากมีที่บ้าน
โอ้ ว้าวทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบว่าห้องอาบน้ำกระจกทุกคน มีอ่างน้ำด้วย
สบายมากค่ะ
ใช่ อันนี้เหมาะกับสำหรับครอบครัวที่พาลูกๆหลานๆมาเลยนะคะสามารถนั่งแช่อ่างกันได้
ใช่
อ่า พี่เกียวเปิดมาแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำกระจกนะคะ
ห้องน้ำ
อ่า โซนนี้เขาก็จะจัดเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แปรงฟันสบู่ ยาสระผมอะไรนะคะ มีผ้าเช็ดหน้า มีมีแก้ว
เฮ้ย
มีกระจก ว้าว
เออ
ธันวาธันวาคือตื่นเต้นมาก เข้าไปแล้ว
ไม่อยากได้นอนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนธันวาครับ แม่จะบอกว่าที่นี่มีสวนน้ำด้วยนะ อยากดูไหม เขาบอกว่าห้องของเราอะสามารถเปิดประตูหน้าต่างไปดูได้ว่าสวนน้ำเป็นยังไง ตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนตรงไหน นี่ทุกคนสวนน้ำ
มีร่องแก่งด้วย
อุ้ยมีร่องแก่งด้วย โอ้โหดูสไลเดอร์ดีน่าเล่นมากๆเลย ตรงนี้นะคะโซนนี้เราก็จะมองเห็นแบบสวนน้ำแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีสวนน้ำสองจุดเลยนะคะ ทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นสวนน้ำนะ และสระว่ายน้ำของโรงแรมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคน คือแบบว่าเด็กๆสามารถเล่นได้เลยเพราะว่าน้ำไม่ลึกนะคะ
หมดแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันตอนเย็นนะคะไปะ และโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของเรา โอ้โห พอแบงค์มานอนก่อนเลยนะ นี่โอ้ดู feel ดู feel คือแบบดีมาก นี่นะคะ ทุกคนเขาตกแต่งสไตล์นี้นะ น่ารักสะอาดมาก นี่นะคะ จุดที่พี่ใหม่ชอบนะคะ นั่นก็คือ
โต๊ะเจ้าหญิง
โต๊ะเจ้าหญิง โต๊ะแต่งหน้านั่นเองนะคะ มีกระจงกระจกอะไรประมาณนี้ด้วยอยู่ในห้องนะคะโซนนี้ก็จะมองเห็นสวนน้ำเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ โซนห้องน้ำก็จะเป็นห้องพี่ใหม่ค่ะทุกคน
มีไฟด้วย
เออใช่ใช่ใช่ลูกนะมันเป็นแบบว่าคล้ายๆโคมไฟอะไรประมาณนี้ เฮ้ยพี่ใหม่เปิดแล้ว อันนี้คือห้องพี่ใหม่ แทมทะระแรมแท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 ม ทันเดนเตียงคู่ อันนี้คือห้องพี่ใหม่กับพี่หยกนะคะเตียงคู่ อุ้ยมุ้งมิงอ่ะ ไหนอ่ะพี่หยกไปไหนอ่ะพี่หยกอ่ะเตียงคู่ตะมุตะมี
มันคือเดี๋ยวเราแยกได้ครับไม่ต้องห่วง
โอ้แยกได้แยกได้ วิวห้องพี่ใหม่นะคะ ก็จะมองเห็นสวนน้ำเหมือนกัน นี่มีร่องแก่งมีอะไรด้วยนะคะ เปิดไปแบบชมวิวได้เลยนะและโซนในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนี่นะคะ ห้องน้ำอยู่ในห้องของพี่ใหม่พี่หยกนั่นเองนะคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่ากระจกปิดกั้นแบบนี้นะคะ อ่างน้ำ
อาบตาชีพอ่ะ
อะไรนะ อยากเล่นอ่างจากุชิและตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ นี่เขาก็เอาเสื้อผ้ามาไว้กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นทางออกนะคะ ทุกคนเป็นประตูออกเนาะ มันมาสนุกสนานมาก และตรงนี้จะเป็นโซนอะไรพี่วะ นี่ ของกิน อันนี้มีกาแฟด้วย มีกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ มีมีชาด้วย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไป ห้องแม่กุ้งก่อนนะคะ พอไปห้องแม่กุ้งเสร็จเราจะไป Kids Club กันนะคะถึงห้องแม่กุ้งแล้วทุกคน ทาดา มันมาโอ้ห้องแม่กุ้งมีเตียงดีด้วย เป็นเตียงเหมือนเตียงลิ้นชักเลย
ใช่ใช่เตียงสองชั้นเตียงสองชั้น
และเมื่อเรานั่งพักกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปลุย Kids Club ค่ะทุกคน รับรองว่าที่นี่ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ นี่เลย Kids Club ของโรงแรมนี้ มีจุดให้เล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสไลเดอร์ หรือมุมหนังสือมุมตัวต่อมุมเลโก้ก็มีนะคะ ส่วนธันวาชอบเล่นคันนี้ที่สุดเลย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้มีสวนน้ำสนุกๆให้เราได้เล่นกันด้วยค่ะ
ยัง
นี่เลยเด็กๆชอบมากถูกใจสุดๆไปเลยที่นี่อีกฝั่งหนึ่งของสวนน้ำนะคะ
และ
ก็จะมีสระน้ำให้เราด้วย และเราสามารถสั่งอาหารมานั่งทานในน้ำแบบนี้ได้เลย รอชมคลิปเต็มในคลิปถัดไปนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศในโรงแรม The Rivery by กะตะธานีเชียงรายค่ะ